เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก เนื่องจากกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าโอเค ตอนนี้ได้มีการปรับแล้วก็ประชุมกันแล้ว ประกาศว่า แรงงานเราจะขึ้น 400 บาท ขึ้น 400 บาทแล้วแต่มีวงเล็บด้วยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
อืม
จังหวัดอื่นยังไม่ถึงนะคะ 400 บาท เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีถึงจังหวัดที่เป็นปริมณฑลเนี่ยเขาก็จะกำหนดเฉพาะบางกลุ่มอาชีพนะคะก็คือกลุ่มกิจการโรงแรมเนี่ยก็คือระดับ
อืม
2 ดาวขึ้นไป จังหวัดอื่นๆเนี่ยค่าแรง 400 บาท เฉพาะกลุ่มกิจการโรงแรมทั่วไป ตั้งแต่ 2 ดาวขึ้นไป หรือโรงแรม 50 ห้องขึ้นไป
อืม
หรือมีห้องอาหาร อะไรประมาณนี้จะกำหนดค่าแรงที่ 400 บาท
อืม
แล้วก็รวมถึงประเภทพวกสถานบริการอะไรเงี้ยทั่วประเทศเลยตามพรบพวกคาราโอเกะค็อกเทลเล้านั่งดื่มนั่ง drink อะไรแบบเนี้ยเอาค่าแรง 400 บาท
อืม
นะคะ อันนี้จะเป็นประเภทที่ สามารถที่จะได้ค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท แต่เขาก็ดูแล้วแบบประโยชน์จากการขึ้นค่าแรงในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีคนได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณ 700,000 คน การขึ้นค่าแรง 400 บาทเนี่ย ขอเป็นภาคการท่องเที่ยวบริการก่อน เพราะว่านายจ้างได้รับผลกระทบน้อยสุดนะคะ
อืม
ซึ่งสำหรับมาตรการการลดผลกระทบของนายจ้าง ก็คือกระทรวงแรงงานเนี่ยให้วงเงินเนี่ย 30,000 ล้านบาทนะคะสำหรับกู้ยืมเพื่อจะมาเยียวยาได้ในระดับหนึ่ง
อืม
2 กระทรวงแรงงานเนี่ยเสนอผลสรุปรายงานต่อกระทรวงการคลัง กระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็เพื่อเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยา แก้ปัญหาผลกระทบนะคะที่อาจจะเกิดกับนายจ้างในการขึ้นค่าแรงรอบนี้ด้วยนะคะ สรุปกรุงเทพ 400 บาท แล้วก็ทั่วประเทศ 400 บาท เฉพาะกลุ่มของการทำงาน โรงแรม การงานบริการต่างๆ ระดับ 2 ดาวขึ้นไป
อืม
แต่มาดูค่ะแต่ละจังหวัดนะคะที่ค่าแรง 400 บาทเนี่ย
ที่ไหนบ้าง
ไปก่อนเรานะเขาขึ้นตั้งแต่ 1 มกราคมปี 68 เนี่ยก็คือภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง แล้วก็สมุยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้แค่เกาะสมุยที่เดียว ส่วนใหญ่สังเกตก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ 380 บาทเนี่ยก็คืออำเภอเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เชียงใหม่ และก็เฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืม
372 บาท อันนี้ก็คือก่อนหน้านี้กรุงเทพขึ้นแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะ372 บาท นครราชสีมา 359 บาทอยู่นะคะ
อืม
สมุทรสงคราม 358 ขอนแก่น เชียงใหม่ ยกเว้นอำเภอเมืองเชียงใหม่ หมายถึงว่าเชียงใหม่รอบนอก ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี 357 บาทเหมือนเดิม ลพบุรี 356 นะคะ นครนายก สุพรรณบุรี หนองคาย 355 กระบี่ตราด 354 นะคะ
อืม
จังหวัดอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 352 บาทประมาณนี้ต่างกันบาท
ชุมพรใช่ไหมเพชรบุรีใช่ไหมสุรินทร์
2 บาท มัน
351
เยอะก็เลยแบบว่าประมาณนี้คุณผู้ชม เอาง่ายๆว่าเกือบจะ 400 แต่ 400 แน่นอนแล้วกรุงเทพ แล้วก็พนักงานโรงแรม
อืม
2 ดาวขึ้นไป แล้วก็งานบริการอื่นๆ
อืมโอเค